สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูนะคะพาเพื่อนๆมาดูวิธีสร้างคอตั้งนะคะ คอตั้งหรือคอจีนนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีสร้างง่ายๆนะคะ สร้างข้างนอกเนาะหลังจากที่เราสร้างแพทเทิร์นมาแล้วนะคะอ่าเนี่ยคอจีนนะคะ คอจีนหรือคอตั้งเนาะเขาจะมีผ่าด้านหน้าลงมาถึงแค่เอวนะคะ นี่นะคะผ่าข้างหน้าเนาะมีกระดุมข้างหน้าถึงถึงเอวนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ เราก็จะต่ออ่าเป็นซิปหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีสร้างกันนะคะ พับเส้นไหล่ตรงนี้นะคะ พับนี่นะคะ พับเส้นนะคะ เส้นไหล่ตรงด้านหลังนะคะนะชิ้นหลังเนาะพับเสร็จแล้วก็นำมาต่อนะคะ ตรงนี้เนาะ เอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาต่อกันเนาะ ตรงนี้ก็คือโค้งวงแขนนะคะ เราก็ตัดไปแบบนี้เลยนะคะ โค้งวงแขนเนาะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาวัดนะคะ ตรงจุดคอนะคะ ตรงจุดคอ เราจะวัดนะคะจากจุดคอตรงนี้นะคะ วัดลงมาเนาะประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ถ้าจะให้สวยก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ส่วนคอนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ เราวัดเข้าไปเนาะหนึ่งเซนนะคะ ห่างคอนะคะ จากนั้นก็ตีโค้งนะคะ โค้งตรงนี้เนาะเป็นข้างหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราจะตีโค้งแบบนี้นะคะ โค้งมาหากันตรง สาบข้างหน้าเลยนะคะ เสื้อตัวนี้จะมีสาบหน้าเนาะ โค้งมาให้สวยนะคะ จากนั้นนะคะข้างหลังนะคะ วัดลงไปนะคะ วัดจากจุดคอลงไปเนาะจุดห้านะคะ จากนั้นก็ตีโค้งเหมือนกันนะคะ โค้งข้างหลังมานะคะ มาหาจุดไหล่นะคะ ตรงนี้เนาะ มาหาจุดไหล่นะคะ แล้วเราก็วัดนะคะ ใช้สายวัดหรือว่าไม้บรรทัดก็ได้นะคะ วัดโค้งตรงนี้เนาะวัดรอบเลยนะคะ หน้าหลังบวกกันนะคะ เราจะนำตัวนี้ ไปสร้างคอนะคะ เป็นคอจีนนะคะเนาะหรือว่าคอตั้งนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะวัดเข้าไปนะคะ จากจุดกลางหน้านะคะ วัดกินเข้าไปจุดห้าเซนนะคะ ตรงนี้เนาะ ให้เขาห่างคอห่างห่างตรงกลางหน้านะคะจุดห้าเซนนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะใช้เส้นข้างในนะคะ เพื่อกินเข้าไปนิดนึงเนาะคอจะได้ไม่ชิดเกินนะคะ อาจจะได้ไม่แคบเกินนะคะเนาะ ออกมาแล้วจะสวยนะคะนะหลังจากนั้นนะคะ คอแบบโอบคอเลยนะคะเนาะ เราก็หากระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ มาขีดนะคะ ขีดเส้นไว้ก่อนนะ อ่าอันนี้ก็แพทเทิร์นก็พับไปก่อนนะคะนะแยกไปก่อนเนาะจากนั้นเราก็นำมานะคะ ขีดเส้นตรงเลยนะคะ เส้นตรงนี้นะขีดตรงขึ้นไปเลย พอขีดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขีดเส้นฉากขึ้นไปแบบนี้นะคะ ขีดเส้นฉากขึ้นไปเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาวัดนะคะ อ่า รอบคอหน้ากับคอหลังนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ ขีดไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นขีดตรงขึ้นไปนะ แล้ววัดขึ้นไปนะคะ ประมาณสี่เซนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ จุดคอหน้าคอหลังบวกกันนะคะ ได้เท่าไหร่แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ติ๊กไว้ตรงนี้เนาะ จากนั้นก็โค้งนะคะ โค้งจากจุดที่เราวัดขึ้นไปสี่เซนเมื่อกี้นะคะ โค้งตรงนี้นะ เป็นฐานคอนะคะ ตีโค้งนะคะ จะใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้นะคะ โค้งเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาขีดนะคะ คอนะคะ คอตั้งเนาะ เราก็ขีดขึ้นไปนะคะ วัดขึ้นไปประมาณสามเซนนะคะ ขีดฉากขึ้นไปตรงนี้นะคะ วัดขึ้นไปสามเซนเนาะ เป็นคอหน้านะคะ เป็นด้านหน้านะคะ วัดวัด วัดให้เท่ากันนะคะ ตรงนี้เนาะ สามเซน สามเซนเท่ากันนะคะ แล้วก็ตีโค้งเหมือนเดิมนะคะ ให้เป็นรูปของคอตั้งนะคะ ติ๊กไว้ ติ๊กไว้ให้เท่ากันเนาะ คอ คอตรงนี้จะมีต่อข้างหลังนะคะ จะมีซิปข้างหลังเนาะ เป็นคอตั้งแบบมีสองชิ้นนะคะ จะมีผ่าหน้าแล้วก็มีซิปหลังด้วยนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สันทบตรงกลางนะคะ เราจะโค้งมาหาตรงกลางเนาะ แล้วเราก็อาจจะมนหัวตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นปกเนาะ เป็นคอมนนะคะ เราก็วัดเข้าไปนะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หรือจุดเจ็ดห้าก็ได้นะคะ โค้งนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดเป็นปกแหลมหรือว่าคอแหลมก็ไม่ต้องมนนะคะ ให้แหลมไปเนไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอมนเนาะ แล้วก็ตัดแพทเทิร์นไปเลยนะคะ สำหรับ คอ คอตั้งนะคะเนาะ เขาจะโอบคอสวยนะคะ ตัวนี้เนาะ ข้างหลังก็จะมีต่อนะคะ จะใส่ซิปข้างหลังเนาะ คอเขาต้องผ่าตลอดเลยนะคะ จะไม่วางสันทบนะคะ ตัวนี้เนาะ วัดแพทเทิร์นได้แล้วนะคะ เราก็นำไป วาง วางผ้าได้เลยนะคะ สำหรับคอตั้งเนาะ ได้แล้วนะคะ สำหรับคอตั้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง ประกอบดูนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีต่อข้างหลังนะคะเนาะ พอได้ปกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาต่อ ดูนะคะว่า คอออกมาสวยขนาดไหนนะคะ เราก็จะตัดแพทเทิร์นตัวนี้เนาะ ตัดตรงคอนะคะ แล้วก็นำคอมาต่อนะคะ ตรงนี้นะ ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้เลยนะคะ จากนั้นก็นำคอมานะคะ มาประกอบนะคะ มาติดตรงนี้เนาะ ใช้สติกเกอร์นะคะ หรือว่าสกอตเทปนะคะ แปะแล้วก็เช็คดูนะคะ ว่าคอสวยไหมนะคะ ได้รูปได้สัดส่วนไหมนะคะ ได้แล้วนะคะสำหรับคอตั้งหรือว่าคอจีนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งดำด้วยเนาะจะได้เห็นคลิปดีๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ